Three Romeo Whiskey Sierra อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมเรียนเชิญครับ
ทุกคนด้วยความขอบคุณนะครับ สวัสดีครับนายกทนแฮมทียูสยามคอนเฟอเรนซ์และสยามแฮมครับไทยคอนเฟอเรนซ์ เอ่อนาทีนายเรดิโอด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกแฮมทียูสยามคอนเฟอเรนซ์ ผมมาเจอเซเลทีโรมิโอวิสกี้เซียร่าคิวทีเอสอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมารู้รีพอร์ตสัญญาณครับสัญญาณเสียงจากรังสิตปทุมธานีถึงอำเภอปักธงชัย รับท่านด้วยคิวเขียนระดับห้าครับ ส่วนภารกิจนิคโทนที่เหลือรับรื่นนะครับ คิว อายุ เจ็ดสิบสามครับ
ครับผมครับด้วยความขอบพระคุณนะครับผมและสวัสดีครับท่าน Hotel Sierra Three Romeo Whiskey อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา คิว ที เอช นะครับวันนี้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับทางซียูสยามคอนเฟอเรนซ์ รับงานเสียงท่านผ่านสถานีลิงก์ของ Echo ทู ไฟว์ Echo November นะครับ สี่ห้าจุดหกสองห้าศูนย์นะครับที่ปักธงชัยเข้ามานะครับผมถึงสถานี Echo Link เมโทรรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้เราได้เครื่องเคระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับอวยพรภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว อายุ เจ็ดสิบสาม ครับ Bravo Papa Zulu กรุงเทพมหานคร คิว ที เอช วันนี้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์นะครับ รับงานเสียงท่านผ่านสถานทวิตเตอร์ของตัวท่านเองเข้ามานะครับถึงสถานีโคลิงเน็ต
ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้เราได้คิวเคระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนครับอวยพรภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู เจ็ดสิบสาม ครับผมเรียนเชิญท่าน Hotel Sierra One Zulu Charlie November Hotel Sierra One Zulu Charlie November จังหวัดระยองนะครับผมเรียนเชิญครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์ซี สิบเอ็ดกิโล November สถานีพิเศษต้องแถวคิวสามคอนเฟอเรนซ์รังสิตปทุมธานีสวัสดี ท่านประธานท่านประธานที่ปรึกษาท่านรองประธานคณะกรรมการและก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ Hotel Sierra One Zulu Charlie November จังหวัดระยองขอร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน วันนี้รับสัญญาณเสียงสถานีพิเศษรังสิตปทุมธานีถึงจังหวัดระยองรับได้คิว
หนังสือ สูตรพระมหาจักรพรรดิ <coughs> ประวัติ
ระดับห้านะครับเสียงดังฟังชัดภารกิจที่เหลือเน็ตคอนโทรลเป็นไปด้วยความราบรื่น
หลวงปู่ทวด
คิว ยู เจ็ดสิบสามสวัสดีครับ
บทสวด สู่ขวัญอีสาน
ครับผมครับด้วยความขอบพระคุณครับผมและสวัสดีครับท่าน Hotel Sierra One Zulu Charlie November จังหวัดระยอง
มนพิธีโต๊ะผมไม่มีอะไรนะมี แต่หนังสือ นะครับเยอะแยะเลย
คิว ที เอช วันนี้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์ครับ
วิทยุสื่อสารเป็นงานอดิเรกครับ ความชอบอีกอย่างหนึ่ง
รับงานเสียงท่านผ่านสถานีวิทยุของตัวคุณเอกเข้ามานะครับ
นะ
ถึงสถานีโคลิง
อันนี้คือบทสวด
รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับเสียงรับได้ความถี่ระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับ
เชิญขวัญแต่งงาน กำลังฝึกครับ รอทดสอบสัญญาณ
ส่วนความภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นเป็นความราบรื่น ซี โอยูเจ็ดสิบสามครับ
สถานรถไฟเราให้เป็นกับสวแล้วแต่มามาไม่ดีแต่สุขภัยรับฟังไม่ได้เลย
ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีนะครับผมเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกที่จะให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์นะครับเชิญแจ้งสัญญาณเลขขานเข้ามาได้ครับ
สสวแล้วแต่สวแล้วสามก็ได้เลยเนี่ยวสามก็มาเลยแต่สามแปด
Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ
หรือผ่านแปดระบบหนึ่งก็ได้เป็นสถานีแปดทางสองสามแปดระบบหนึ่งหกหกเก้าได้เป็น
โคซีอินเดียกอล์ฟเซียร่าโคซีอินเดียกอล์ฟเซียร่าถึง บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอธัญบุรีถนนรังสิตนครนายกปทุมธานีครับ
ไม่รู้ผ่านหรือเปล่านะเพราะว่า ทดสอบสัญญาณแฮมซียูสยามนี้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ไม่รู้ผมผ่านหรือเปล่านะสัญญาณผมอาจจะอ่อนนะครับ ถ้าโชคดีก็คือแทรกแทรกสมาชิกที่เขาสัญญาณแรงๆได้นะครับ ต้องใช้วิทยุที่มีความแรงสูง ก็ไม่เกินสิบวัตต์นะครับ
Hotel Mike Tango November Quebec Hotel Sierra Mike Tango November Quebec อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ซี จี เอส ครับ
เห็นไหมไปทั่วประเทศเลยเชียงใหม่เชียงรายปทุมนะฮะ
Echo Two Four Lima India Romeo Echo Two Four Lima India Romeo อำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
Hotel Sierra Three ครับ Yankee Hotel Sierra Three ครับ Yankee อำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ถ้าสัญญาณแทรกได้ก็สามารถ
สามสอง
ทดสอบสัญญาณได้ครับ
มาเดอร์สองศูนย์
EchoLink เป็นสถานีทวน
ครับผม
ระบบ
control ขออนุญาตรับสัญญาณ
เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต
วันสี่
เสียงที่ จังหวัดนนทบุรีครับผมสัญญาณที่รับได้ชัดเจนในชุดนี้นะครับ มี Hotel Sierra Three Fox Thai Yankee นะครับ Echo Two Four Lima India Romeo Hotel Sierra Five Tango November Quebec
จุดเก้าสพโค การต้องสามเอ็ด จุดเก้าสพโคการ ต้องสามเอ็ด
Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo
เมืองไว้ห้ารับตัวเจ็ดแปด เจ็ดแจ้งว่าท่านหมายนี้แต่วันตีพ่อใจมาแต่
Echo Two Three India Golf Sierra
อยู่ภายในสำนักงานตลาดเทศบาลให้ประสานสถานทูตสหรัฐอเมริกาวันหลังเดี๋ยวจะได้
เก็บสักครู่นะครับผม เรียนเชิญท่าน Echo Two Three Sierra Papa Lima นะครับ Echo Two Three Sierra Papa Lima บางบ่อ
แสดง ว่า ผมไม่ผ่านครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกเยอะจริงๆฮะ
สมุทรปราการนะครับผมเชิญครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกครับในการทดสอบสัญญาณกับแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์นะฮะ
ค่ะด้วยความขอบพระคุณและสวัสดีค่ะท่าน Control Echo Two
นะฮะเดี๋ยวผมจะลองอีกทีนึงว่าผ่านหรือเปล่ารอบหน้านะ
November
ครับ
Echo Two Three Sierra Papa Lima เริ่มทดสอบสัญญาณประจำวันวันนี้รับสัญญาณท่านจาก
ทดสอบสัญญาณประจำวัน
เครื่องนี้ผม standby ไว้
เสียง รับเงินเสียงท่านผ่านสถานีลิงของ Echo Two Five Bravo สองสองนะครับ
ช่องกลางนะฮะเป็น ยาอิสุนะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์ถึงสถานีโคลิงเน็ต
เอฟทีเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์แปดสองเก้าศูนย์แปดนะตัวนี้เป็น
รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้รับได้ความถี่ระดับห้าดังฟัง
ยาอิสุ นะครับยาอิสุอ่ะเป็นของ อดินโก้อดินโก้ผมพูดผิดอดินโก้ดีอาร์
ส่วนความภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น
หนึ่งสามห้า
ที วาย ยู เจ็ด
อันนี้คือ Sender
สามครับ
นะครับ เครื่องมือถือ อันนี้เป็น Fujitel อันนี้เป็น
ผมเป็นเชิญท่านเอ็กโคทูทรีอินเดียกอล์ฟเซียร่าเอ็กโคทูทรี
Spender นะครับ ส่วนในรถ เป็นไอคอม สองพันสอง
อินเดียกอล์ฟเซียร่า
นะ ทุกอย่างถูกต้อง
ธัญบุรี ปทุมธานีนะครับเชิญครับไม่แน่ใจสถานีรถยนต์หรือเปล่านะครับในเชิญครับ
ตามกฎหมายครับเพราะว่าได้รับการ ขออนุญาตทุกอย่างแล้ว บ้านก็ตั้งถูกต้องตามกฎหมายครับ การตั้งสถานี นะฮะรอ รอว่าผมจะแทรกได้อีกไหมนะครับ รอบนี้เพราะว่าเพื่อนสมาชิกเยอะเหลือเกินนะครับ เยอะมาก ทั่วประเทศทั่วโลกครับ โดยเฉพาะ วิทยุสมัครเล่นนี้มีเยอะจริงๆนะครับ นานๆผมจะ แทรกขึ้นมาเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทดสอบสัญญากับพี่ๆเขานะครับ ตอนนี้จะทดลองดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ นะ เป็นเสน่ห์ครับวิทยุสมัครเล่นนี่เป็นเสน่ห์จริงๆของ พี่ๆที่ชอบและเพื่อนที่ชอบวิทยุสมัครเล่นนะครับ วิทยุสื่อสารนะครับ ชอบมากนะฮะ เป็นงานอดิเรกนะ อย่าเป็นงานประจำเป็นงานอดิเรกนะครับ ใช้คุยกับ เพื่อนหรือว่าสถานีที่เราอยู่ห่างไกลกันโดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะครับ เราสามารถใช้วิทยุสื่อสารได้แล้วก็ ช่วงเกิดอุทกภัยนะฮะอย่างอุทกภัย
ครับผมครับทดสอบขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับท่านเอโคทูทรีอินเดีย
เราสามารถใช้วิทยุสื่อสารนี้ได้ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เซียร่า
ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ฮะ
ธัญบุรีนะครับ
ผมกับทีมงาน
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีคิว
ได้ลงไปช่วยทาง
ที เอส นะครับนี้จะร่วมทดสอบสัญญาประจำวันกับ
อำเภอ
เอ็ม ซี ยู สยามคอนเฟอเรนซ์
อำเภอบ้านหมี่นะครับ ช่วงนั้นน้ำท่วมที่
นี้รายงานเสียงท่านผ่านสถานะ user นะครับ
ที่น้ำท่วมนะฮะ แล้วก็ก่อนนั้นก็เป็น
สยามแฮมเข้ามานะครับผม
อำเภอ
สถานีเอ็กโค
บางบาน
รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับมี
นะก่อนนั้นเป็นอำเภอบางบานนะเราไปบ่อยนะฮะปักธงชัยน้ำท่วม
ห้าที่เราฟังชัดเจน
พี่ๆเพื่อนๆที่วิสมัครเล่นนี่เขาจะช่วยกันครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด
จังหวัด ยู
อุทกภัยเกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะครับ
เชิญท่านโฮเทลทูออสกา
ภัยธรรมชาตินะฮะเราก็เตรียมไว้สำรองไว้นะครับสำหรับคนที่
ทูออสกา
เล่นวิทยุสื่อสารนะครับ ยิ่งสถานีที่บ้านที่มีเสาอากาศสูงๆนะ
นะครับ
ดูแลรักษาให้ดีนะครับ เพราะว่าจะเป็นการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า ยุคสมัยนี้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเข้ามาเยอะแล้ว ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตมันล่มไฟดับเนี่ยวิทยุสื่อสารนี่แหละจะเป็นตัวต่อ นะครับ เชื่อมสัญญาณให้กับ ที่อยู่พื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุเรียกว่าเกิดอุทกภัยนะครับ วิทยุสื่อสารนี่แหละเป็นอีกหนึ่งทางหลักนะครับ ในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ
ครับผมครับเชิญท่าน Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo
รอครับตอนนี้กำลังยังไม่ถึงคิวผม
ออสการ์
ผมจะรอแทรกอีกทีหนึ่งถ้าไม่ผ่านก็ถือว่าวันนี้ผมไม่ผ่านละ
บุรี
นะฮะ
สวัส
รอนะครับ <laughs> อาจจะอ่านหนังสือรอ รอจังหวะ รอจังหวะแทรกกับพี่ๆเขาที่เขาสัญญาณที่อยู่ใกล้นะครับ ผมอยู่ห่างกับสถานีที่ เป็นสถานี user นะครับ ผ่าน user แต่ของผมไม่ใช่ user นะฮะ เพราะว่า สถานี user น่าจะอยู่ที่ตัวอำเภอสีคิ้ว แต่ผมนี่อยู่นอกอำเภอสีคิ้ว อยู่กับด่านขุนทดนะครับ
ครับผมครับน่าจะมีขัดข้องนิดหน่อยนะครับ มีลิงก์เข้ามานะครับก็จะมี มี มีสัญญาณเข้ามานะครับ ขออนุญาตผ่านไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเรียกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo นะครับผม ครับผมเรียนเชิญท่าน Hotel Sierra Five Tango November Quebec นะครับ Hotel Sierra Five Tango November Quebec
อ่า ไม่มีอะไรครับ
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเรียนเชิญครับ
นะ ไม่มีอะไร ในโต๊ะทำงานนะครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณครับและสวัสดีครับ
โต๊ะทำงาน รอครับรอจังหวะ
ฝาคอนโดครับแอมซีสยามและสยามแอมคอนเฟอเรนซ์ครับและสยามวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ครับ
รอจังหวะครับ หูฟังผมไปไหนเนี่ย นอนดึกครับเพราะว่าต้อง
เอ็กโคโน
คอยดูแลแฟนครับแฟนไม่สบายนะเป็น
อำเภอออน
ไม่สบายแล้วก็ต้องดูแลเพราะว่า
ออนครับ ขอบคุณท่านประธานครับรองประธานครับคณะกรรมการศึกษาคณะกรรมการ
นอนสี่ทุ่มห้าทุ่มทุกคืนนะครับนอนดึกนะฮะ ผมเลยต้องนั่งอาศัยนั่งหน้าคอมพิวเตอร์แล้วก็
เพื่อนสมาชิกแอม
ทำงานไป
คอนเฟอเรนซ์
นะครับทำงานไปก็หมายถึงว่าอ่านหนังสือไปอะไรไปมั่งนะครับเพื่อ
กับผม Hotel Sierra Five Tango November Quebec ครับที่ท้องที่ตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนเชียงใหม่ครับ
ดูแลแฟนครับ ในเชียงใหม่นะในเชียงใหม่มาแรงมากเลยนะ
ขอบคุณครับสถานีนี้จากอำเภอรังสิตครับจังหวัดปทุมธานี
ถามลิง
background เสียงน้ำเดือดตามมาด้วยนะครับผม อย่างไรเราอวยพรภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
รอครับรอรอจังหวะฮะ
ครับในเชิญ
รอให้หมดชุดนี้ไปก่อน
Echo Two Four Lima India Romeo นะครับ
ชุดนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเผื่อผมจะแทรกเขาอีกรอบหนึ่ง
Echo Two Four Lima India Romeo อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมในเชิญครับ
ต้องใช้ความสามารถในการ แท็กนะฮะเข้าไป
ครับผมด้วยความขอบพระคุณนะครับ สวัสดีนะครับพี่อำนาจครับ Echo Two Three Quebec Kilo November นะครับ
อันนี้เครื่องนี้เป็น standby ของ Hotel Sierra Three Alpha November หรือว่า
และ ในก็โดนแฮมซียูสยามและสยามแฮมคอนเฟอเรนซ์นะครับ
สถานีที่อยู่โคราช ก็สามารถคุยไปได้
แล้วก็สวัสดีท่านประธานท่านประธานที่ปรึกษารองประธานคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ
ทุกที่ครับตราบใดที่สัญญาณไปถึงเราคือเพื่อนกันนะครับสมัครเล่นเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งฮะ
ตลอดจนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นทุกๆท่านทุกสถานีนะครับ และผมก็ต้องโฟลิมาอินเดียโรมิโออำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันนะครับ วันนี้รับสัญญาณเสียงจากรังสิตอำเภอธัญบุรีปทุมธานีนะครับ มาถึงอำเภอสตึกบุรีรัมย์เราได้ คิว อาร์ เค ระดับห้านะครับ เสียงดังฟังชัดเจนนะครับ เปิดมาภารกิจในคอนโดในสุดที่และเป็นไปด้วยความราบรื่นครับเชียร์อยู่ครับเจ็ดสิบสามครับผม ครับผมครับด้วยความขอบพระคุณนะครับผมและสวัสดีครับพี่ชายา Echo Two Four Lima India Romeo อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ คิว ที เอช วันนี้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับแฮมซียูสยาม
โอ้เกือบสิบห้านาทีนะครับชุดนี้
ครับ รับเสียงท่านผ่านสถานีสถานีลิง Echo Two Five India Golf หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ที่บุรีรัมย์เข้ามานะครับผม
สิบห้านาทีแล้วผมรอจังหวะ กว่าจะถึง ว่าก็น่าประมาณสักยี่สิบนาที
ถึงสถานีเอโคลิงเน็ตรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ครับได้ คิว อาร์ เค ระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับอวยพรภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู เจ็ดสิบสามครับ
E two five B H.
ครับผมได้ทำ Echo Link Net รังสิต
ตั้งเป็นโมยูสอนล้
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับที่รับได้ คิวอาร์
อนอาทิตย์จอ
เค ระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับอวยพรภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น
จันจ้า
คิว ยู เจ็ดสิบสามครับ
หมดยังนอ ชุดนี้
ระบบเรียนเชิญท่าน Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo สัตหีบชลบุรีนะครับผมเรียนเชิญครับ
เสเสเสเทภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลกเตโช
ครับผม ขอบคุณครับและสวัสดีครับ Echo ทูที คิวเบกกิโลโนเวอร์เน็ตคอนโทรลอาสาห้องแฮมซียูสยามแฮม
ชัยยาตุภะวังชัยยะมังคะลังชัยยะมหามงค
ใจคอนเฟอเรนซ์ ครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ
ลอาวาหาวิวาโห
ชุดนี้ด้วยนะครับผม Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo สัตหีบชลบุรี
วันนี้เป็นวัน
ค่ำคืนนี้เริ่มเช็คที่ของรัฐยาประจำวันครับ
แม่นวันดีวันทิ
รับสัญญาณจากรังสิตธัญบุรีปทุมธานี
ทิอุตตมะโชคอุตตมะโยกโตกหน่วยนี้แม่นโตกหน่วยจัน
ถึงสัตหีบชลบุรีได้คิวเคลียร์รับห้าครับ เมื่อสักครู่ เสียงน่าจะไม่ไปนะครับ
ขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญมีเครื่องพันพำพร้อมเท่าแก่มานั่ง
ก็ขออภัยด้วยนะครับ ด้วยความขอบคุณครับภารกิจที่เหลือเปลี่ยนไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยนะครับคิวครับสวัสดีครับ
ครับผมครับด้วยความขอบพระคุณนะครับและยินดีครับ
ล้อม เจ้าอยู่ซ่อนล้อนสายลาย
อ่าและสวัสดีนะครับท่าน Hotel Sierra Two Oscar Charlie Echo สัตหีบชลบุรี
มีทั้งฝ่าย ผูกแขนแวนใส่ก้อยตะปิงน้อยปัดน้อยซอยสังวาน
คิว ทีเอชนะครับวันนี้ให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับแฮมวิทยุสยามคอนเฟอเรนซ์และถูกต้องตามสถานีลิงก์ของท่าน Hotel Sierra Seven Lima Echo Juliet นะครับ
อาหารลายเรือหลากทุก สัตว์พระภาคพร้อมทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและมาจีบฟ้าวางหีบดาวดา
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดหกสองห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับถึงสถานีเอ็กโคลิงเน็ต
มา
รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ได้เป็น
ละหอมห่วงเฮาเรากองแก้ว
คิวระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับส่วนภารกิจให้ส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นคิว
ใจผ้าขวัญส่วนกันมามวนเต่าเขาต้มกล้วยใบส
ยูเจ็ดสิบสามครับ ยี่สิบีนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับแฮมวิทยุสยามคอนเฟอเรนซ์
มีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอด พระ <coughs> ดูว่าผมจะแทรกได้ไหมชุดนี้นะฮะ
เสียง เรียกการเข้ามาได้ครับ
เดี๋ยวรอที่สองก่อน มันต้องเว้นช่วงนิดนึงครับ
Hotel Sierra Two Golf November Charlie Hotel Sierra Two Golf November Charlie สัตหีบชลบุรีครับ
Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ ไม่รู้ผ่านหรือเปล่าครับเพราะว่า เยอะ เหลือเกินนะครับ
Hotel Sierra Four Bravo Kilo Hotel ทวัชบุรีร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด นานๆครับทดสอบสัญญาณกับเขานะครับช่วงรอทดยานนะฮะ
Hotel Sierra Three Foxtrot Kilo Juliet Hotel Sierra Three Foxtrot Kilo Juliet ราชบุรีครับ Hotel Sierra Three Foxtrot Quebec November Hotel Sierra Three Foxtrot Quebec November ปัก ธงชัยโคราชขอรับกับผม ผ่านมาน้อยนี่นี่เนาะ
ผ่านผ่านเฮียผ่านผ่าน <laughs> ไม่รู้ผ่านหรือเปล่าผมไม่รู้ก็แน่ใจผมผ่านหรือเปล่าเพราะว่า
ครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตสัญญาณที่ผ่านหลอดนะครับผมผ่านครับผ่านผ่านระดับห้าเลยนะครับผม
สมาชิกเยอะเหลือเกินทั่วโลกครับ
งานที่รับได้นะครับมีท่าน Hotel Sierra Three Foxtrot Foxtrot Quebec November นะครับ
ผม
Hotel Sierra Three Foxtrot Kilo Juliet Hotel Sierra Four Bravo Kilo Hotel นะครับผม Hotel Sierra Three Romeo Uniform
อ่าผมผ่านครับเที่ยวนี้ผมผ่านได้ทดสอบสัญญาณครับ
Hotel นะครับ Juliet Echo นะครับผมเรียนเชิญท่าน Hotel Sierra Two Golf November Charlie Hotel Sierra Two Golf November Charlie สัตหีบชลบุรีเรียนเชิญครับ
ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบนาทีกว่าฮะรอคิว
ครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ก็จะแทกได้ครับ เป็นเสน่ห์ของนักวิทย์สมัครเล่นนะครับ
Echo Two Three
ตราบใดสัญญาณไปถึงเรา
Quebec Kilo November
เป็นเพื่อนกันนะครับ ผมไปทุกที่ทุกจังหวัดเนี่ยผมจะใช้วิทยุสื่อสารในติด
Golf Bravo
รถยนต์เนี่ย
Echo Link Net
ผมจะสแกนหาเพื่อนคุยทางวิทยุสื่อสารแล้วก็
At บุรี แฮมวิทยุสยามคอนเฟอเรนซ์
ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาใน การเดินทางหรืออะไร ถามทาง
Hotel Sierra Two Golf November Charlie ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน
อะไรเนี่ยเราสามารถ แท็กเขาได้ทันทีเลยนะครับที่เขากำลังคุยกันหรือไม่สแกนหาครับสแกนหาแล้วก็จะเจอแล้วเขาจะแนะนำเรานะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ
วันนี้รับสัญญาณเสียงจาก กาญจนบุรีปทุมธานีถึงสัตหีบชลบุรีครับชัดเจนระดับห้าครับ
ดีมากเลยสื่อสารครับ
ทำหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสวัสดีเพื่อนๆในกลุ่ม
นานๆทดสอบ
ทั้งหมดเลยนะครับโอ้จำไม่ไหวคงจะอาจจะหลายท่านนะครับ
นานๆทดสอบนี่ มันเขินๆนะฮะ พูดไม่ค่อยถูกครับ
ซี ยู ครับเจ็ดสิบสาม
ห่างนานหลายปีครับ
ครับผมครับด้วยความขอบพระคุณนะครับผมและสวัสดีครับท่าน Hotel Sierra Two Golf November Charlie สัตหีบชลบุรี คิว ซี เอส นะครับวันนี้ให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับแฮมที่ยุสยามคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณเสียงท่านผ่านสถานีลิงก์ Echo Two Five Hotel Golf หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดแปดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถึงสถานี Echo Link Net รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้รับได้ คิว อาร์ เค ระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับ อวยพรภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู เจ็ดสิบสาม ครับ เรียนเชิญท่าน Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel นะครับ Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel นะครับสีคิ้วนครราชสีมานะครับผมเรียนเชิญครับ
คิวผมแล้ว ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับใน control สถาเอ่อสวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ที่รับสัญญาณได้นะครับ ผม Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาร่วมทดสอบสัญญาณ กับสถานีแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์ อำเภอรังสิตจังหวัดปทุมธานี รับสัญญาณเสียงถึงโคราช คิว เค ห้า นะครับชัดเจนดีครับไม่กระตุกไม่ขาดหาย ภารกิจในส่วนที่เหลือของใน control ด้วยความราบรื่นนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนะครับขอบคุณครับ คิว อายุ เจ็ดสิบสาม ครับ แค่นี้แหละฮะผ่านละนะครับ เดี๋ยวเขาก็ตอบเรามา
ครับด้วยความขอบพระคุณนะครับผมและสวัสดีครับท่าน Hotel Sierra Three Romeo Uniform Hotel นะครับ
ใช่ไหมฮะ นานๆพูดกระตุกกระตักครับ
ซี ดับเบิลยูนครราชสีมา คิว ที เอช นะครับวันนี้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาประจำวันกับแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณเสียงท่านผ่านสถานีลิงก์ Echo Two Five Bravo Hotel นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดแปดเจ็ดห้า
บาโวที
เมกะเฮิรตซ์ถึงสถานี Echo Link Net รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ คีรับได้คิวเคระดับห้าเสียงดังฟังชัดเจนนะครับและผลภารกิจในส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามครับ
ให้หวยอีกแล้วเจ็ดสิบสาม
เพื่อเสียงท่านสลับนะครับ Hotel
<laughs> งวดที่แล้วซื้อแปดสามไม่ออกออกออกนี้
Tango Bravo Kilo Hotel Hotel Sierra Bravo Kilo Hotel
ออกงวดนี้ก็ แปดสามเจ็บใจมาก โอ้
บุรีจังหวัด
งวดก่อนนู้นซื้อสองสามออกสามสองครับโอ้โหเจ็บใจมากเลย
ผมและเชิญครับ
โอเคนะครับแค่นี้ครับวันหลังได้อ่านใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ผม และสวัสดีครับท่าน